วันนี้ทางทีมงานขอเสนอเรื่องราว ตี๋ใหญ่กระโดดรถไฟหนีศาล หลังจากที่ตี๋ใหญ่รู้ข่าวว่าศาลได้มีคำสั่งให้เบิกตัวตี๋ใหญ่กับไอ้ตุ่มไปพิจารณาคดีต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ เพราะมีกฎหมายบัญญัติไว้ว่าการพิจารณาคดีต้องทำต่อหน้าจำเลย จึงถือเป็นโอกาสดีที่เขาจะวางแผนหลบหนี แต่ลำพังตี๋ใหญ่เพียงคนเดียวคงทำไม่สำเร็จเขาจึงพยายามตีสนิทกับผู้คุมหลายคน สาเหตุที่ตี๋ใหญ่ทำเช่นนี้เขามีเหตุผลเพียง2ข้อ ข้อที่1เพื่อความสะดวกสบายขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในคุก ส่วนข้อที่2เพื่อแผนการหลบหนีในอนาคตซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นแล้วการตีสนิทกับผู้คุมจึงเป็นเรื่องจำเป็นอันดับแรก ด้วยความเฉลียวฉลาดของตี๋ใหญ่บวกกับเป็นคนมีสัมมาคารวะพูดจาไพเราะทำให้เขาได้รับการเอ็นดูจากผู้คุม ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ความสนิทสนมกับผู้คุมก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดบรรดารุ่นพี่ในคุกไม่มีใครกล้าแตะต้องเขาอีก ชีวิตความเป็นอยู่ของตี๋ใหญ่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเรียกได้ว่าสบายกว่าเดิมค่อนข้างมาก เพราะตี๋ใหญ่มีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันทำงานในกรุงเทพ เมื่อทราบข่าวว่าตี๋ใหญ่ถูกจับก็พากันมาเยี่ยมเยียนบ่อยครั้ง นอกจากนี้ตี๋ใหญ่ยังบอกกับเพื่อนๆว่าหากมาคราวหน้าให้นำของติดไม้ติดมือมาฝากผู้คุมด้วยเพราะวันข้างหน้าอาจจะได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เป็นที่รู้กันดีว่าตี๋ใหญ่ไม่เคยถูกตำรวจจับมาก่อนการมีอิสรภาพคือสิ่งที่เขาปรารถนาที่สุดในตอนนี้การที่เขาต้องห่างลูกเมียเป็นเวลานานมันทำให้เขาทรมานใจไม่น้อย เป็นที่รับรู้กันในกลุ่มเพื่อนฝูงของตี๋ใหญ่ว่าเขามีเมียทั้งหมด3คน แต่ก็มีข่าวร่ำลือกันว่าเมียของตี๋ใหญ่น่าจะมีมากกว่านั้น ซึ่งหลายคนเชื่อกันว่ายังมีผู้หญิงอีกไม่น้อยที่ได้อยู่กินกับตี๋ใหญ่ฉันสามีภรรยาแต่กลับไม่รู้ว่าเขาคือจอมโจรที่ทางตำรวจต้องการตัวมากที่สุด แผนการแหกคุกของตี๋ใหญ่ในครั้งนี้เขาเก็บเป็นความลับสุดยอด สมัครพรรคพวกของเขาอีกหลายคนที่ก่อเหตุปล้นอยู่นอกคุกตี๋ใหญ่ก็ไม่เคยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาใคร เพราะเขารู้ดีว่าการเปิดปากขอความช่วยเหลือจากพรรคพวกด้านนอกมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปเพราะอาจจะถูกจับยกแก๊งก็เป็นไปได้ ดีไม่ดีอาจจะมีใครสักคนพูดออกมาตอนเมาเหล้าซึ่งมันจะทำให้เดือดร้อนมาถึงตัวเอง เขาจึงคิดว่าการช่วยเหลือตัวเองมันเป็นหนทางที่ดีที่สุด ถ้าเป็นไปได้คนในคุกบางคนอาจจะมีประโยชน์มากกว่าเสียอีก ดังนั้นเขาจึงเริ่มตีสนิทกับนักโทษในคุกให้มากขึ้นเพราะอาจจะช่วยอะไรเขาได้บ้างในอนาคต สิ่งที่ตี๋ใหญ่อยากรู้มากที่สุดในตอนนี้เขาจะถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่จังหวัดเชียงใหม่วันไหน ใครเป็นผู้คุมไปตำรวจหรือผู้คุมเรือนจำเป็นการเดินทางโดยรถยนต์หรือเครื่องบิน ภายในเวลาไม่นานนัก เขาก็ได้ข้อมูลสำคัญมาจากผู้คุมรายหนึ่ง ทำให้ตี๋ใหญ่รู้ว่าเขาต้องเดินทางไปเชียงใหม่ในวันไหน ซึ่งเป็นการเดินทางโดยรถไฟ และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนควบคุมไป แต่อย่างไรก็ตามแผนการของตี๋ใหญ่ใช่ว่าจะสำเร็จง่ายๆ ด้วยชื่อเสียงดาวโจรแห่งลุ่มน้ำแม่กลองทำให้ทางเรือนจำมีมาตรการเข้มงวดเป็นพิเศษ มีคำสั่งให้ใส่โซ่ตรวนตี๋ใหญ่กับลูกน้องคนสนิทตลอดเวลาเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิด ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหาเดินทางไปนั้น ได้คัดเลือกมาเป็นพิเศษ ซึ่งล้วนเป็นมือดีจากสน.ภาษีเจริญ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังมีการเตรียมรับมือเป็นอย่างดี เพราะรู้ดีว่าสมัครพรรคพวกของตี๋ใหญ่มีจำนวนมาก อาจถูกชิงตัวผู้ต้องหาได้ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่จึงหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงที่อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นได้ จากแผนเดิมที่ต้องนำผู้ต้องหาไปขึ้นรถไฟที่สถานีหัวลำโพง ต้องเปลี่ยนแผนใหม่มาขึ้นที่สถานีสามเสนแทน เพราะอาจมีพรรคพวกของตี๋ใหญ่แฝงมาในกลุ่มผู้คน ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ได้ นอกจากนี้ยังมีการประสานงานให้ตำรวจรถไฟช่วยเป็นหูเป็นตาอีกแรง การเดินทางโดยรถไฟครั้งนี้ไม่มีช่องโหว่ให้ตี๋ใหญ่หาทางหนีได้ ตลอดการเดินทางตำรวจปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดตามที่ผู้บังคับบัญชาเน้นย้ำมา แม้แต่ตอนง่วงก็ต้องผลัดกันนอน โดยไม่เปิดโอกาสให้ตี๋ใหญ่กับลูกน้องคลาดสายตาแม้แต่นาทีเดียว ทำให้การเดินทางไปเชียงใหม่ในครั้งนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อย ไม่มีเหตุการณ์ชิงตัวนักโทษเกิดขึ้นอย่างที่ตำรวจคาดการเอาไว้ จนมีการแซวกันในหมู่ตำรวจว่าสงสัยพวกโจรจะกลัวจนขี้หดตดหาย จึงไม่กล้ามาช่วยลูกพี่ หลังจากพิจารณาคดีที่เชียงใหม่เสร็จสิ้น ตี๋ใหญ่กับไอ้ตุ้มจะต้องถูกควบคุมตัวกลับกรุงเทพตามเดิม วันที่ 11 ตุลาคม ปี 2518 เป็นวันออกเดินทาง ตำรวจที่ทำหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหาในวันนั้น ชื่อพลทวนกับพลเสงี่ยม ซึ่งเป็นตำรวจจบใหม่ประสบการณ์ทำงานยังมีน้อย แต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอน มีการค้นตัวผู้ต้องหาเพื่อตรวจหาอาวุธก่อนออกจากเรือนจำ ตี๋ใหญ่กับไอ้ตุ่มถูกตีตรวนอย่างแน่นหนากว่าเดิม ในสายตาของตำรวจทั้งสองนายเขามองตี๋ใหญ่กับลูกสมุนไม่ต่างจากลูกไก่ในกำมือ ไม่มีทางที่จะกลายเป็นพญาอินทรีได้อย่างแน่นอน แต่หารู้ไหมว่าตี๋ใหญ่กับลูกน้องกำลังวางแผนอยู่เงียบๆ ขบวนรถไฟค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสถานีท่ามกลางผู้โดยสารแน่นขบวน ในช่วงแรกตำรวจรถไฟก็เดินมาตรวจตาเป็นระยะทำให้สองตำรวจหนุ่มรู้สึกอุ่นใจมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆความมืดมิดเริ่มปกคลุมท้องฟ้ามีเพียงแสงไฟริบหรี่ที่มองเห็นจากริมหน้าต่าง ยิ่งดึกยิ่งอากาศหนาวผู้โดยสารส่วนใหญ่จึงพากันเอนตัวหลับนอนเพื่อพักผ่อนเอาแรง แต่สำหรับตี๋ใหญ่กับไอ้ตุ้มเขาหลับแค่ดวงตาเท่านั้นแต่ในใจของเขายังคอยหาโอกาสและเวลาที่เหมาะสม ทางด้านสองนายตำรวจนั่งมองความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหาทั้งสองอยู่ตรงหน้าขณะที่ทั้งคู่ถูกใส่โซ่ตรวนและกุญแจมือ นอกจากคนร้ายจะมีวิชาร่องหนหายตัวแล้วมองไม่เห็นวิธีอื่นที่จะหลบหนีไปได้ ตำรวจทั้งสองมั่นใจว่าตี๋ใหญ่กับลูกน้องไม่กล้าเสี่ยงตายอย่างแน่นอน เพราะถ้าขืนทำเรื่องไม่คาดคิดก็ถือเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดเอามากๆสิ่งที่ทำให้สองตำรวจเป็นกังวลมากที่สุดคือพรรคพวกของตี๋ใหญ่บุกชิงตัวประกันระหว่างขบวนรถไฟหยุดรับผู้โดยสารตามสถานีต่างๆดังนั้นเมื่อขบวนรถไฟจอดเทียบชานชาลาสองตำรวจหนุ่มจะมีท่าทีกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษ แม้การนำตัวผู้ต้องหาเดินทางกลับในครั้งนี้จะเป็นความลับสุดยอดมีคนรู้เห็นเพียงไม่กี่คน แต่ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไป เพราะวงการสีกากีและราชทัณฑ์ซึ่งมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป อาจมีบางคนที่คิดช่วยเหลือตี๋ใหญ่โดยการส่งข่าวให้กับพรรคพวกของตี๋ใหญ่ล่วงรู้ถึงกำหนดการเดินทาง ซึ่งเป็นเรื่องที่สองตำรวจหนุ่มเป็นกังวลมากที่สุด เวลาล่วงเลยไปถึงเที่ยงคืนผู้โดยสารส่วนใหญ่ต่างก็นอนหลับไหลกันหมด มีเพียงส่วนน้อยที่ยังบิดตัวไปมาเพราะความเมื่อยล้าตามร่างกาย ขณะที่ตำรวจทั้งสองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง แม้จะมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบคอยนั่งเฝ้าผู้ต้องหาขณะเดินทางจะลุกขึ้นเดินยืดแข้งยืดขาก็ทำไม่ได้เพราะต้องประกบผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิดทำเอาตำรวจทั้งสองปวดเมื่อยอ่อนเพลียไปทั้งตัว เวลาล่วงเลยไปจนถึงตีสองเหตุการณ์ทุกอย่างยังปกติขณะที่ผู้โดยสารบนรถพากันนอนหลับฝันหวานกันทั้งขบวน บรรยากาศตอนนี้มันช่างเอื้ออำนวยต่อแผนการหลบหนีตี๋ใหญ่นั่งรอโอกาสนี้มานานสุดท้ายมันก็มาถึง เขาลืมตาขึ้นหลังจากแกล้งหลับมาตลอดทาง ตี๋ใหญ่ทำท่าบิดขี้เกียจไปมาซึ่งการขยับตัวของเขามันเท่ากับว่าเป็นการปลุกไอ้ตุ้มไปในตัวเพราะทั้งสองคนถูกโซ่ล่ามติดกันเอาไว้ ตี๋ใหญ่จึงทำท่าทีของเข้าห้องน้ำ พลทวนจึงบอกให้ผู้ต้องหาทั้งสองลุกขึ้นโดยที่เจ้าตัวไม่ได้เอะใจแม้แต่นิดเดียวเพราะสองข้างทางรถไฟขณะนี้ด้านนอกมืดสนิทแทบมองไม่เห็นอะไร การนำผู้ต้องหาไปเข้าห้องน้ำรถไฟนั้นตำรวจทั้งสองได้รับการอบรมมาพอสมควรแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือประตูห้องน้ำต้องไม่ปิดสนิทต้องให้เหลือช่องว่างเอาไว้จะได้มองเห็นว่าผู้ต้องหากำลังทำอะไรอยู่ แน่นอนว่าตำรวจทั้งสองไม่ยอมเสี่ยงถอดกุญแจมือและโซ่ตรวนอย่างเด็ดขาดดังนั้นแล้วเมื่อตี๋ใหญ่จะเข้าห้องน้ำไอ้ตุ้มก็ต้องเข้าไปด้วย ตี๋ใหญ่เดินนำหน้าเข้าห้องน้ำไปก่อนโดยมีพลทวนเดินตามหลังไปติดๆ ตี๋ใหญ่ปิดประตูห้องน้ำโดยเหลือช่องว่างเอาไว้ตามที่พลทวนสั่ง ซึ่งพลทวนยืนอยู่ห่างจากผู้ต้องหาเพียงแค่2 คืบ เขาละสายตาไปแค่วินาทีเดียวทันใดนั้นเองเสียงกระจกห้องน้ำแตกดังสนั่นพลทวนรีบถีบประตูห้องน้ำด้วยความตกใจ ขณะที่พลเสงี่ยมกำลังนั่งหลับได้ที่เมื่อได้ยินเสียงกระจกแตกเขากลับหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง พลเสงี่ยมรีบลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วพุ่งตัวมาที่หน้าห้องน้ำอย่างรวดเร็ว ขณะที่พลทวนพยายามถีบประตูห้องน้ำอยู่หลายครั้งจนประตูถูกเปิดออกแต่มันก็ช้าไปเสียแล้วเพราะในห้องน้ำมันว่างเปล่า ตำรวจทั้งสองได้แต่ชะโงกศีรษะออกไปมองที่ขอบหน้าต่างแต่ก็ไร้วี่แววของตี๋ใหญ่กับลูกสมุน เหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากจนตำรวจทั้งสองตั้งตัวไม่ทัน กว่าจะประสานงานให้รถไฟหยุดได้มันก็เลยจุดผู้ต้องหากระโดดเลยไปไกลหลายกิโล สองตำรวจดวงซวยรีบเดินทางไปแจ้งเหตุที่สภอ.บางมูลนาคในจังหวัดพิจิตรเจ้าของท้องที่ แม้กำลังตำรวจนับร้อยจะช่วยกันออกติดตามผู้ต้องหาแต่สุดท้ายก็คว้าน้ำเหลวตำรวจทราบข่าวในภายหลังว่าขณะที่ตี๋ใหญ่กับลูกสมุนกระโดดรถไฟทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยก่อนวิ่งหลบหนีไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งมีหญิงชราอาศัยอยู่ตามลำพัง ตี๋ใหญ่ใช้เครื่องมือช่างในบ้านหลังนั้นสกัดโซ่ตรวนและกุญแจมือออก และอีกหลายเดือนต่อมาตี๋ใหญ่เดินทางกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งโดยเจ้าตัวได้นำทองคำมามอบให้เป็นการตอบแทน จากเหตุการณ์กระโดดรถไฟหนีตายในครั้งนี้ชื่อเสียงของตี๋ใหญ่ยิ่งโด่งดังมากขึ้นไปอีกหนังสือพิมพ์หลายฉบับต่างวิพากษ์วิจารณ์กันว่าการปล่อยผู้ต้องหาหลบหนีในครั้งนี้มันก็ไม่ต่างจากปล่อยเสือเข้าป่านั่นหมายความว่าการปล้นครั้งต่อไปจะต้องมีขึ้นเร็วๆนี้อย่างแน่นอน พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ